ก็ไปเรียนต่อล่ะ ทำไมล่ะไม่อยากให้เรียนเหรอ ป.3 ครับ ได้ ดีใจนะลูกไม่ดีใจ เดี๋ยวเอาไปเที่ยวให้ เขามีให้สมัครอยู่ต่อ ก็เหมือนเดิมก็เนี่ยความก้าวหน้าถ้าจบอะไร โอ้ดีโอ้มันดีมันดี ไปลงเรือโอ้ยก็ประมาณไม่ต่ำกว่า 7,000 แหละครับไปสอบนักเรียน10ได้อีก ไปใครกันไปเรียนนักเรียน10ไปโดดร่ม ไปเข้าโรงเรียนเตรียมทหารไปเป็นในร้อย เป็นทหารในเรือได้อีก แข็งแรง สอบได้เป็นกระโดดร่มไปเนี้ย เป็นใน10ก็ไปสอบต่อเนี่ยสิทธิประโยชน์มีเยอะแยะนะ ครับครับครับไม่ต้องห่วงนะ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน